มาครับกินเมี่ยงทะเลกันครับ นี่คือหอยแครงลวกน้ำจิ้มทำเองครับ สูตรเด็ดจะได้ครับไม่ได้ทำคลิปให้ดูสูตรน้ำจิ้มอร่อยมาก มานี่ครับ กุ้งจี่ กุ้งย่าง มีผักเราครับ มีขนมจีนมาครับทุกท่านมากินด้วยกันเด้อ สวัสดีครับพบกับข้าวปลาหางอีกเช่นเคยครับไม่ได้ทำคลิปนานครับตั้งแต่ปีที่ผ่านมา ปีนี้ขึ้นปีใหม่แล้วครับมาทุกท่านมาทำเมนูแซ่บทานกันครับต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ น้ำจิ้มทำเองครับวันนี้จะทำเมี่ยงทะเลกินกันครอบครัวเล็กๆนะครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกท่านขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอยรับชมและคอยสนับสนุนช่องข้าวปลาอาหารมาโดยตลอดครับ ขอบคุณจริงๆครับขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสำเร็จเช่นกันนะครับ นี่ครับวันนี้เมนูแซ่บเรานะครับ กุ้งย่าง กับน้ำจิ้มอร่อยๆครับ ว้าว หวังว่า ทุกท่านจะเป็นปีที่ดีๆของทุกท่าน เช่นกันนะครับ สวัสดีปีใหม่ มาครับกินเมี่ยงทะเลกันครับ นี่คือหอยแครงลวกน้ำจิ้มทำเองครับ สูตรเด็ดจะได้ครับไม่ได้ทำคลิปให้ดูสูตรน้ำจิ้มอร่อยมาก มานี่ครับ กุ้งจี่ กุ้งย่าง มีผักเราครับ มีขนมจีนมาครับทุกท่านมากินด้วยกันเด้อ นี่ครับหอยแครง ลูกใหญ่ๆอย่างนี้เลย จิ้มครับน้ำจิ้ม ยั่วๆ ครับ นี่เลยครับ เมี่ยงครับเมี่ยง เมี่ยงหอยแครง อืม มาด้วยใครมาเสริมกัน หัวอยาก ฉลองปีใหม่ทะเล ครอบครัวเล็กๆน้อยๆอร่อยๆครับ นี่เลยครับ อืม ขอบคุณทุกท่านที่เป็นแรงใจมาตลอด สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ อืมนี่ครับเมี่ยง แซ่บ นะครับแซ่บด้วยกัน โอเค